ครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน สวัสดีบรรยากาศ ยามเมืองแลง อยู่โดมสาวน้อยเฮา มื้อนี้สิพา มือกลองใหม่ไปเลาะ มือกลองใหม่เพิ่นมานอนนำแต่เมื่อคืน โอ้บ่าวตุ้ยเอาอีกแล้ว
เอาหยา
ช่วงนี้หากินนำงัวช่วงนี้ เสร็จแล้วไอ้ไก่อะ
สวัสดีครับ ตรงรายงาน
แล้วไปเฮา
ตรงรายงานคนทุกสถานการณ์ครับเพราะว่าพี่น้องคนอยากรู้เลยขนาดน้องวัฒนาผมไหม
โอ้
ฝากช่องเลยนะครับแล้วช่องเบาตุ้ย
โอ้ยอย่ามาฝากเถอะแปดหมื่นกว่าเหรอ
เบาตุ้ยคนเลี้ยงวัวน้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official ครับ
พูนน่ะบ่าวตุ้ยคนเลี้ยงงัวจะโอ้ยว่าชื่อว่า โอ้ยแต่พอแต่พอคนเบิ่งหลายเลยแม่ว่ะ
เอฟ ซี ตั้งไง
เราเปลี่ยนคักวะ
ครับน้องน้องวาสนาครับ
น้องวัฒนาที
บ่วาสนาไหนลงมากอายกระถือตำรวจเศร้าบาท กัอันข้างตัวคนศูนย์สองสองศูนย์เนาะออก
เพิ่นว่าอั่นเพิ่นว่างัวบ่มักฝนเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
งัวพันธุ์นี่บ่มักฝนเพิ่นว่าคันแดดน่ะได้อยู่คันฝนตกแล้วฝากบอกบ่าวตุ้ยเอาเก็บเข้าร่มให้แหน่เพิ่นว่า
อืม อืมได้
เพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นว่า
ศึกษาเลยล่ะเดี๋ยวสิไปเอาอัน ฟางใหม่เพิ่นอยู่สามก้อน
ให้สิพาอั่นมือกลองใหม่ไปเลาะซั่นเดะ
เอามือกองใหม่
มือกลองใหม่
มีอยู่ติ
มีเนาะ
อู้ไปอยู่ติ
อุบไว้อยู่ เพิ่นมานอนนำ
จะมาแล้วคนคนมันขึ้นนี่
เพิ่นมานอนนำได้สองคืนได้คืนหนึ่งแล้ว
จะมาแล้วปวด
นี่ <laughs> มือกลองใหม่
บ่ไม่ดอกบ่ไม่ดอกครับบ่ไปวางกันมือ ช่วงนึงนะบ่
เอามือกลองใหม่ด้วยเนี่ย
เอานึกว่าเด็กน้อยนักเรียนบ่แม่นติ
เพิ่นสิมาอยู่นำนี่เนี่ย
เอานึกว่าเด็กน้อยนักเรียนม หกเลยเนี่ย โอ้ยอาจารย์หาว่าเสียใจ
มาอยู่นำ ไป
ไป
แบงแบง แบงปะแบง ฮะ โว้ยเนาะ พาไปหากินข้าว กินน้ำ น้องลำแพน <laughs> ขึ้นข้างหลังนะครับ ไกลไปนำ จานแม็ก จานแม็กจะไปมินิน้ำพี่น้อง ไปแทนจานเต้ย จานเต้ยไปบวชเป็นจานแม็ก แอดมินเขากลับบ้านบ่หรือมานี่
ไปถามคนเลยบ่
แม่นแบ่งว่าไปเว้ย
ตามบ่ไป
เออ กินข้าวอิ่มแล้วบ่ซั่น
โอ้ โถงโถงกดกว้างโถงตัวนี้ มันกว้างกว่าอีซูซุบ่วะ
ฮะ โอ้ยว่าจะทำกันล่ะแต่ว่าข่อยว่าทางหน้ามันจะกว้างกว่าเนี่ย
เออแต่ว่ามัน
ทางหน้าจะกว้างกว่าจักหน่อยอยู่
แต่ว่ามันกว้างกว่าอีซูซุอยู่เด่น ออโต้บ่
แม่น โอ้ว่าอยู่รถพยยุทธตัวนี้มาจอดนี่
อืม
ข่อยขี่ออกแถวแรกคือวิดอยู่นะซั่นดอกว่า
เราไปล่างดิ เรารถไปล่างถึงเราเข้ามาเด้ แต่มันได้เสร็จทางใน มัน
บ่าวตุ้ย ไปนำบ่เนี่ย
พอพอไปนะครับเบิ่งกันเบิ่งกันน้องวาสนาอยู่
ฮะ
เบิ่งน้องวาดอยู่
ไป วะไป วะ ปะทุปะทุปะทุ
เบิ่งน้องวาดมาได้มาได้
ปะทุ โอ้ยเป็นข่อยข่อยกับเพิ่นก็ตีแล้วกันมันเป็นจังได๋วะ
เบิ่งหยัง
วะ
คักคักคัก
ปะทุปะทุปะทุ ปะตุ้ยไหม ธรรมดา โอ้เป็นเรื่องเปลี่ยนน้ำข่อยจมบ่คือฝนสิตกได้บัดนี้ ข่อยจมว่าฝนคือบ่ตกข่อยว่า บัดออกงานมันคือตกดีแท้ข่อยว่า
ทั้งขอนแก่นตกอยู่เลย เจ๊โทรมาหาป๋าอยู่ว่าให้เก็บผ้าเนี่ยฝนตกก็แต่ว่า
โอ้
เราไปหา
เพิ่นเพิ่นไปรับลูก
เจ้าเขาไปคุยกับป๋าอยู่ที่บ้าน
บ่ชวนเราเนี่ยเนาะ
เราท้องเสียก่อน
บ่ บางเว้นก็มากินก้อยอะมันท้องเสียนำมันกินก้อยน่ะบ่
เออ แมนเราบ่ได้กินมาเป็นปีสองปีแล้ว
บ่ได้กินเนื้อดิบอะ
เออ
กินแต่สุกก้อยกินลาบกินอยู่ลาบสุก
เออเรากินแต่ลาบสุกเรากินสุกมาโดนเลยเด้เราบ่กินดิบมาโดนเลยเด้เราเพิ่งมากิน ท้องเสีย
เดินทางพี่น้อง พาไอ้ไก่ไปเข้าผับจักมื้อบ่มื้อนี้
โอ้
นั่ง หาเลาะกินเบียร์อยู่ผับ ก่อนกลับบ้านเนาะ มื้ออื่นก็สิเมือแล้วบ่แม่นบ่
มึงจะเบิ่งสภาพเขาพับเนี่ยจ้ะ
เอ้าสุดนี่แหละ มื้อวานมื้อก่อนข้อยก็ไปสุดแบบนี้แหละข้อยไปผู้เดียวซ้ำนะ
เขาพับอ่ะ
เออ ไปผู้เดียวอีหลีสารคามไปไปละไปโฟกพระนคร แล้วก็ไปต่อตะวันแดงนั่นแสงทอง บัดนี้ข้างข้างตะวันแดงแสงทองมีอีกร้านหนึ่งเปิดจนแจ้งเลย ติดกันเลยกับแสงทองน่ะจักร้านหยังบุลืมชื่อ
เองหกเข่ากูนะ
เออห่วยสิเป็นหยัง อะไรผ่อนคลายเนาะรีแลกซ์โดนโดนเที่ยเนาะ มื้ออื่นเจ้าสิเมือบ้านมื้ออื่นมื้อฮื้อซุข้อยก็ทำงานคือเก่า
เจ้าเจ้าไม่ได้กลับบ่
บ่แหล้วยี่สิบก็ออกงานแล้วนี่
โอ้ เจ้าไม่เกี่ยว
ขนาดที่ว่าสอบ
บ่ได้ซ้อมแล้ว บ่ได้ซ้อมอาจารย์แม็ก อาจารย์แม็กไปรีแลกซ์ก่อนออก
รีแลกซ์ครับ
ก่อนออกงาน จะไปซีเรียส เล่นคือจั่งเล่นวงใหญ่หั้นล่ะเล่นเพลงง่ายกว่าวงใหญ่อีกบ่ได้มีโชว์มีเชิงหยัง มีแต่เล่นเพลงเล่นให้คนเต้นเล่นหมอลำจวดอย่างเดียว เลาะๆแหละๆนำนี้ล่ะเรา ไปโกสุมนี่ล่ะอันดับแรก พี่น้องฝาก
อาจารย์เบิร์ดพาไปร้านเราพาไปพับแล้วมีแผน
แม่น
ที่เราไป
มื้อเปิดวงมอไซค์สองคันครับ งัวจักตัวไกไก
มีบ่งัว
มีมีข้อยเห็นงัวอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าจักตัว แต่ว่ารู้จักแต่ว่าเปิดวงนี่มีทองมีงัวแล้วก็มีมอไซค์มาเพิ่มอีกสองคัน ข้อยย้านได้ไปซื้อบัตรอยู่เดะนี่มื้อปิดมื้อเปิดวงเจ้าของนี่ ไปซื้อบัตรถิ้มไว้จักสองใบเดะนี่
อยู่มอไซค์ป่ะ
ลุ้นมอไซค์เพื่อได้มอไซค์มาไว้ขี่ไปซื้อของนะ
ได้เบิดสองขั้นนี้จังไดเนี่ย
หือได้สองคันนี่คักแล้วแหล้วขนขึ้นกระบะเลยเมื่อไว้เรือนซะก่อนแล้วเนี่ย มีบัตรออนไลน์อย่างดี เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง